สวัสดีครับ ตัวนี้ครับเป็นรถบรรทุกเกษตรนะครับ เป็นตีนแท็กยางนะครับขนาดใหญ่นะครับ เป็นชุดเดินไฮดราเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ชุดเดินตัวเดียวกับพวกแมคโครนะครับ ข้างไว้เขียน 1,500 กิโลครับ 2 ตันก็ยกขึ้นนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นดีเซล 3 สูบ อิสกิเดิมๆจากญี่ปุ่น ประมาณ 30 แรง 28-30 แรงตัวนี้ครับเลี่ยมๆเครื่องดีระบบไฮดรอลิกดีครับไม่มีดันนะครับ เทดัมไฮดรอลิกครับ ตัวนี้เป็นชุดปั่นอะไรมาไม่รู้นะครับ เหมือนปั่นเหมือนโรยดินนะครับโรยหินโรยดิน ปั่นหญ้าปั่นอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับใส่ข้างหน้านี่ใส่ต่อมาปุ๊บมันจะยื่นออกมาอีกประมาณ3-40 เซนนะครับ ไม่ใช้แล้วก็ถอดเก็บไปได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา นะครับ มันจะสามารถปั่นได้แล้วเอาติดเครื่องให้ดูครับ เครื่องยนต์นะครับนี่ บิดกุญแจติดเลย ครับ เครื่องดีครับ ดีมากเลย นี่ครับถอยหลัง เดินหน้า นี่ครับ ตัวเลี้ยวนะครับ อันนี้ดัมครับ นี่ครับ นี่ครับดำได้ครับ นี่นะครับ ฝาข้างฝาครอบโซ่ตัวนี้เรามีให้ครบนะครับฝาครอบโซ่อยู่ร้านนะครับ มันจะปั่นนะครับมันจะปั่นตัวนี้ได้ปั่นเป็นไฮดรอลิกเป็นปั๊มไฮดรอลิกปั่น นะครับอันนี้เราไม่ใช้ก็ถอดออกไปใส่เทดินเอาแทนนะครับ หรืออยากจะใช้ก็มาประกอบใส่เอาเองเรามีอุปกรณ์มาให้นะครับ นะครับ2 ตันสบายครับ ครับสวยๆอ้าวลงครับ นิ่มๆเลย นี่ครับเอาขึ้นมาอีกทีนึง ลง แจ๋วๆครับคันนี้ครับ ใครสนใจก็ทักมาบรรทุกฟาร์มบรรทุกอะไรดีมากครับ อัดไปเลยเต็มที่ นะครับชุดเดิมก็เป็นชุดเดิมแบบแมคโครครับ ชุดเดิมแมคโครแท็กยางดีครับ เนี่ยถอยหลังครับเดินให้ดู เดินหน้า โอเคครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีครับ เดี๋ยวไปที่กว้างๆแล้วเดี๋ยวทดสอบให้ดูครับ ดีอยู่ข้างในร้านมันแคบไปหน่อย นะครับ ครับสวยครับ สีเดิมนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้คือเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับเราไม่ได้ทำอะไรครับ ตัวนี้เป็นเลสนะครับสแตนเลสนะครับสแตนเลสครับช่วงล่างครับปึ๊กครับปึ๊กช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับแน่นๆปึ๊ก นะครับ เนี่ยครับเหล็กหนาๆครับ สนใจก็ทักมาครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ